สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หา เกมร้ายค่ายรัก บทที่ แปดสิบเจ็ด ตอนพิเศษ คู่รอง หนึ่งศูนย์ เขาต้องการอัลฟา คุณหมอในแผนกฟีโรโมนมีสีหน้าจริงจัง ขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อเห็นครอบครัวและเพื่อนๆของคนไข้เงียบไป เขาจึงพูดเสียงหนักแน่นขึ้นอีกครั้ง ผมหมายถึงอัลฟาที่มีชีวิตมาเป็นเพื่อน ไม่ใช่สารหลอนประสาทอย่างฟีโรโมนอัลฟาเทียม แต่เขาไม่เคยพูดถึงอัลฟาของเขาเลย งั้นก็หาอัลฟามาใหม่สิ ผมก็อยากได้เหมือนกัน หม่างเหินถอนหายใจ แทบไม่ได้ยินก่อนจะเงยหน้าขึ้นถามคุณหมอ ผลการทดสอบความเข้ากันได้ระหว่างเกาถูกับผมเป็นอย่างไรบ้างครับ ผมขอเป็นผู้บริจาคฟีโรโมนปลอบประโลมให้เขาได้ไหมครับ คุณหมอเหลือบมอง ผลการทดสอบแล้วพยักหน้า ความเข้ากันได้ของคุณเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงตามเกณฑ์การบริจาค แต่คนไข้ยังอยู่ในอาการโคม่าและไม่สามารถลงนามในแบบฟอร์มยินยอมได้ อย่างไรก็ตาม ครอบครัวของเขาตกลงแล้ว เมื่อพิจารณาถึงความจำเป็นในการรักษาแล้ว คุณสามารถให้ฟีโรโมนปลอบประโลมแก่เขาได้ ภายใต้การดูแลของอาสาสมัครภายนอก การการบำบัดด้วยฟีโรโมนเพื่อบรรเทาอาการเป็นโครงการทางคลินิกที่สำคัญของโรงพยาบาลเฉพาะทางฟีโรโมนประจำจังหวัดในปีนี้ และยังคงอยู่ในระยะทดลองในฐานะผู้ป่วยวิกฤตที่มีภาวะพิเศษ เกาถูได้รับคำแนะนำจากแพทย์ประจำตัวให้เข้าร่วมทีมทดลองในฐานะผู้บริจาค เมื่อทราบว่าเกาถูป่วยหนัก เกาชิงจึงรีบจากเมืองอีไปยังเมืองจิงหลิง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจังหวัด เธอนั่งอยู่ที่ทางเดินนอกหอผู้ป่วยหนักของโรงพยาบาลเฉพาะทางฟีโรโมนประจำจังหวัดจิงหลิง ดวงตาของเธอแดงก่ำด้วยความโกรธและความเจ็บปวด เมื่อเห็นหมาเหิง สีหน้าเคร่งเครียดของเธอก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย เธอถามว่า หมอว่าไงบ้าง หนูน้อยกับหนูแทบเข้ากันไม่ได้เลย หมอบอกว่าเขาต้องดีขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วง ความเข้ากันได้ทางสรีรวิทยาตามธรรมชาติระหว่างบุคคลสองคน โดยทั่วไปแล้วค่ามัธยฐานของการจับคู่แบบสุ่มจะอยู่ระหว่าง สี่สิบ ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การศึกษาแสดงให้เห็นว่าหากความเข้ากันได้ระหว่างบุคคลเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดแรงดึงดูดตามธรรมชาติระหว่างกัน ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาต่อไป ด้วยโดยทั่วไปแล้วคู่รักที่รักกันอย่างแท้จริง มักจะมีความเข้ากันได้มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม การใช้ผลการทดสอบทางชีวเคมี ทางคลินิกที่เย็นชา เพื่อวัดความรักและความเข้ากันได้ นั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์มานานแล้ว โดยนักโรแมนติกนิยม ความรักตามธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อ สามสิบ ปีก่อน อัลฟาผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่ง ซึ่งพยายามครอบครองโอเมก้าที่มีความเข้ากันได้ต่ำ ได้ดัดแปลงพันธุกรรมโอเมก้าโดยพลการ พยายามเพิ่มความเข้ากันได้ของทั้งคู่ด้วยการฉีดสารสกัดฟีโรโมนของอัลฟาเข้าไปในโอเมก้า ข่าวนี้ถูกเปิดเผยโดยศัตรูทางการเมืองของอัลฟา แม้ว่ารายละเอียดของบุคคลที่เกี่ยวข้องจะถูกปกปิดไว้ เนื่องจากการสกัดกั้นอย่างทันท่วงที แต่ข่าวที่น่าตกใจนี้ก็ยังคงส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ราวกับสายฟ้าฟาด ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือด และก่อให้เกิดความวุ่นวายในความคิดเห็นของสาธารณชน นับแต่นั้นมาการทดสอบความเข้ากันได้ของข้อมูลถูก ถูกต่อต้านอย่างหนักจากสาธารณชน และไม่สามารถนำเสนอต่อสาธารณชนได้อย่างถูกกฎหมายอีกต่อไป โดยอาศัยความช่วยเหลือทางการแพทย์เพียงอย่างเดียว เกาถู มีความฝันอันยาวนาน เขาได้หวนคืนสู่อดีต ย้อนเวลากลับไปในสมัยที่ยังเรียนอยู่ แต่ยังไม่รู้จักเซินเหวินหลาง เขาเป็นคนธรรมดาธรรมดา แม้จะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ค่าเล่าเรียน และค่ารักษาพยาบาล แต่เขาก็ไม่ต้องกังวลถึงผลกระทบร้ายแรงจากการปกปิดตัวตนของโอเมก้า เขาสามารถเลือกได้อย่างอิสระว่าจะยังคงเป็นเบต้าหรือไม่ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกใครนอกจากพ่อของเขาค้นพบว่าเป็นโอเมก้า ซึ่งจะทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย ในความฝันเขาสามารถฝ่าฟันช่วงเวลาอันยาวนานก่อนที่จะได้พบกับเซินเหวินหลาง ได้อย่างราบรื่น ทันใดนั้นเขาได้พบกับเซินเหวินหลางในงานการกุศลของนักเรียน เซินเหวินหลางยังคงงดงามเช่นเคย เก้าถูซึ่งยืนอยู่ในกลุ่มผู้ฟัง จ้องมองเขาด้วยความชื่นชม เมื่อจบการกล่าวสุนทรพจน์ เก้าถู ซึ่งยังคงเปี่ยมไปด้วยกำลังใจได้เดินจากไปพร้อมกับกระเป๋าเป้ที่เพิ่งได้รับบริจาคพร้อมกับนักเรียนคนอื่นๆที่ได้รับความช่วยเหลือ อย่างเอื้อเฟื้อเช่นกัน เขาเปรียบเสมือนหยดน้ำที่หล่อที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับทะเลแห่งผู้คนที่เงยหน้ามองเซินเหวินหลาง ร่างกายของเขาร้อนรุ่มหัวใจเต้นแรง เซินเหวินหลางในวัยเยาว์ช่างงดงามและมีเสน่ห์เช่นเคยเป็นภาพที่น่าจับตามองทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม สิ่งเดียวที่แตกต่างกัน คือครั้งนี้เกาถูไม่ได้ประเมินความสามารถของเขาสูงเกินไป เขาไม่ได้แอบเก็บเงินซื้ออาหารราคา ถูก สารพัดชนิดให้เซินเหวินหลางทิ้งไป หรือยืนกรานที่จะอ้อมไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อที่เซินเหวินหลางอาจจะผ่านมา ในความฝันเกาถูยังคงมองเขาอย่างสงบและมั่นคง เขายังคงรู้สึกชอบเซินเหวินหลาง เขายังคงรู้สึกขอบคุณเซินเหวินหลาง แต่นั่นก็เท่านั้น เขาปฏิเสธที่จะริเริ่มที่จะก้าวไปข้างหน้าหรือเข้าใกล้เขา เขาไม่กล้าทำเช่นนั้นอีกเลย น่าเสียดายที่แม้แต่ในความฝัน โชคของเกาถูก็ยังคงย่ำแย่ แม้จะพยายามรักษาระยะห่างที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะสามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้ แต่เขาก็ยังโชคร้ายที่บังเอิญไปเจอเซินเหวินหลางที่ร้านสะดวกซื้อที่เขาทำงานอยู่ หลังจากออกกำลังกายเสร็จ กลิ่นฟีโรโมนจากม่านตาของเซินเหวินหลางก็แรงกว่าปกติ เกาถูตกตะลึงเมื่อเห็นเขาอย่างกระทันหัน เหมือนกระต่ายโง่ๆที่กลัวหมาป่า กาแฟแก้วละเท่าไหร่ เมื่อเห็นเกาถูไม่ตอบ เขาก็ใช้ปลายนิ้วเคาะโต๊ะขมวดคิ้วแล้วกด เพื่อนร่วมชั้นเพื่อนร่วมชั้น เกาถูอยากจะพูดราคาที่จำได้ขึ้นใจ แต่ลิ้นกลับกระตุก ราวกับมีใครมากดจุดบอก บอกใบ้ของเขา เขาจึงพูดอะไรไม่ออกเซินเหวินหลางถอนหายใจอีกครั้ง และอย่างที่เกาถูคิดไว้ เขาพูดอย่างร้อนรน ทำไมเขาถึงจ้างคนโง่ๆมาทำงานเป็นแคชเชียร์ แต่คราวนี้เกาถูไม่รีบโต้เถียงราวกับไม่สนใจว่าเซินเหวินหลางจะคิดอย่างไรกับเขา เขาจึงยอมรับคำพูดแข็งกร้าวของเซินเหวินหลางอย่างว่าง่าย ก้มหน้าลงแล้วพูดว่า กาแฟสิบห้าหยวน รับเฉพาะเงินสด ตามมาด้วยกลุ่มโอเมก้าที่ชื่นชมเซินเหวินหลาง แต่ละคนต่างแสดงสีหน้าชื่นชมและโหยหาแบบที่เกาถูคุ้นเคย และรู้สึกไร้เรี่ยวแรง แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง คราวนี้เกาถูกลับไม่รู้สึกเศร้าเลยสักนิด เขาไม่แอบเปรียบเทียบตัวเองกับโอเมก้าทุกคนที่ชอบเซินเหวินหลางอีกต่อไป เขาแอบรู้สึกด้อยกว่า กังวลว่าตัวเองไม่สวย ไม่เล็ก ไม่ธรรมดาและน่าเบื่อ เกาถูเป็นคนซุ่มซ่าม ธรรมดาและน่าเบื่อมาโดยตลอด เขาใช้ชีวิตธรรมดา แต่ขยันขันแข็งมากกว่าสิบปี ไม่เคยรู้สึกดีหรือแย่เป็นพิเศษ จนกระทั่งเขาได้พบกับเซินเหวินหลาง นิสัยธรรมดาธรรมดาที่เขาเคยมองข้ามมานาน กลับกลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ เกาถูตั้งคำถามกับตัวเอง สงสัยว่าเป็นนิสัยอ่อนไหวของเขาเองหรือเปล่า ที่คอยตัดสินเขาอยู่ตลอดเวลา ความรักของเขาที่มีต่อเซินเหวินหลางมากเกินไป ต่างหากที่ทำให้เขารู้สึกละอาย หวาดกลัวและถ่อมตน ก่อนจะตกหลุมรักเซินเหวินหลาง เกาถูกลับชอบตัวเองเสียจริง เพียงแต่ความเฉลียวฉลาดของเซินเหวินหลางทำให้เกาถูที่หวังจะอยู่เคียงข้างกลับรู้สึกไร้ค่า และครั้งนี้เกาถูตัดสินใจยอมแพ้ การไล่ล่านั้นยากลำบากและผลลัพธ์ก็เป็นเช่นนั้นเอง ในความฝัน เซินเหวินหลางยังคงแวะเวียนไปที่ร้านสะดวกซื้อ แต่เกาถูไม่ได้พยายามพูดคุยกับเขาอีกต่อไป กลับลดปฏิสัมพันธ์ระหว่างเขาลง จนกระทั่งถึงวันนั้น เซินเหวินหลางก็มอบน้ำสีบลัคเทิลสีส้มให้เขาหนึ่งขวดตามที่เขาจำได้ นี่ลองสิ เปรี้ยวจี๊ด แต่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เหมาะกับนายดี เซินเหวินหลางยิ้มให้เขา แม้แต่คนโง่ก็ควรกินของที่มีประโยชน์ เกาถูไม่ได้อธิบายเซินเหวินหลาง ด้วยใบหน้าแดงก่ำเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้โง่ เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เขาไม่ได้ใช้ความซุ่มซ่ามและความกระตือรือร้นทำให้เซินเหวินหลางหัวเราะอีกต่อไป มือที่สั่นเทาผลักน้ำส้มออกไปอย่างใจเย็น ก่อนจะขอบคุณเซินเหวินหลางอย่างใจเย็น เขาพูดว่า ขอบคุณนะเซินเหวินหลาง แต่ผมไม่ต้องการมัน ความจริงแล้วเขาโถเก็บขวดน้ำซีบัตเทิลไว้ในซอกลึกสุดของตู้หนังสือ ไม่เคยคิดจะดื่มจนมันหมดอายุไปแล้ว ครั้งนี้พอออกจากบ้านไป เขาไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลย เขาทิ้งเสิ่นหวนหลางและขวดน้ำซีบัตเทิลที่เสียไว้ที่เจียงฮู่ราวกับฝันลมๆแล้งๆ การจับคู่นี้เกิดขึ้นเพราะความสมัครใจ เสิ่นหวนหลางไม่คู่ควรกับเกาโถ ไม่คู่ควรกับเขา แค่คิดถึงมันก็เหมือนโชคชะตาแห่งความโลภ การไล่ล่าสิ่งที่ไม่ใช่เจ้าของอย่างสิ้นหวัง ย่อมนำมาซึ่งการชดใช้ การปฏิเสธอย่างสุภาพของเกาโถ ถูกสบตาด้วยสายตาเย็นชาของเสิ่นหวนหลาง เขาวางขวดน้ำซีบัตเทิลลง ใบหน้าหล่อเหลาบิดเบี้ยว หมายความว่านายไม่ต้องการมันงั้นเหรอ หัวใจของเกาโถเต้นแรงอย่างไม่มีสาเหตุ ปากแห้งผาก อกราวกับเตาหลอมที่ร้อนระอุราวกับไฟที่แผดเผา ท้องของเขาเกร็งราวกับมีอะไรบางอย่างถูกยัดเยียดเข้ามา ราวกับเล่นกับมันราวกับไฟที่โหมกระหน่ำ เก้าโถกลืนน้ำลายลงคอ พูดเบาๆแต่หนักแน่นว่า ไม่ ฉันไม่ต้องการ ฟีโรโมนอันทรงพลังของอัลฟาครอบงำเขาอย่างกระทันหัน เก้าโถเซถอยหลังอย่างไม่มั่นคง เซินเหวินหลางคว้าตัวเขาไว้ทัน แล้วยื่นขวดน้ำซีบัตเทิลอุ่นๆให้เขา น้ำเสียงเย็นชาอย่างน่าสะพรึงกลัว นายต้องรับมันไว้ แม้จะไม่ต้องการก็ตาม กลิ่นฟีโรโมนอัลฟาที่ไม่คุ้นเคยทำให้เกาโถตัวแข็งทื่อ ใบหน้าของเซินเหวินหลางค่อยๆบิดเบี้ยว แสงสว่างรอบตัวหรี่ลง ดวงตาของเขาร้อนเผาราวกับหัวใจ เก้าโถรู้สึกเหมือนกำลังร้องไห้ เพราะเซินเหวินหลางไม่ยอมรับคำปฏิเสธของเขา และความเจ็บปวดแสนสาหัสในช่องท้อง ก็ยิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น จนทนไม่ไหว ไม่เอา เขาครางแผ่วเบา มันเจ็บ เสียงอื้ออึงดังก้องไปทั่วหู ราวกับมีคนกำลังพูดกับเขา แต่เกาโถไม่ได้ยินหรือตอบสนองใดๆ ความเจ็บปวดนั้นรุนแรงเกินไป รู้สึกเหมือนช่องท้องถูกฉีกออก อวัยวะภายในทะลักทะลวง หัวใจถูกกรงเล็บแหลมคม บีบรัด ราวกับถูกกระชากออกจากลำคอ เจ็บ ฉันควรทำยังไงดี เขาบอกว่าเขาเจ็บ เราใช้ยาสลบได้ไหม ไม่แนะนำ งั้นผมควรใช้ฟีโรโมนปลอบประโลมต่อไปไหม ควรจะต้องทำต่อ กลิ่นอัลฟาที่ไม่คุ้นเคยเริ่มแรงขึ้นในจมูก ราวกับมีเนื้อหนังชิ้นหนึ่งในตัวเขาพัฒนาความรู้สึกของตัวเองขึ้นมา ต้านทานกลิ่นที่ไม่ใช่ของอัลฟาผู้เป็นบิดาของเขา การเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์เห็นได้ชัดเจนมาก หมาเหิงขมวดคิ้วอย่างกังวล เราไปต่อได้ไหม แน่ใจนะว่าจะไม่ทำร้ายเขา คุณหมอคุณหมอ น้ำเสียงของคุณหมอเคร่งขรึมและหนักแน่น อย่าหยุดจนกว่าหมอจะสั่ง ต้องมีช่วงปรับตัวเสมอ คุณคงไม่อยากให้เขาตายซ้ำสองใช่ไหม หมาเหิงตกตะลึง กัดฟันแน่นขณะปล่อยฟีโรโมนปลอบประโลมออกมา เก้าถูหลับตาลง ร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดอย่างไม่รู้ตัว เขาถูกดึงไว้ขยับตัวไม่ได้ มือกำแน่น เส้นเลือดในแขนปูดปน เพราะความเครียด หน้าผากของเกาโถเต็มไปด้วยเหงื่อ และดูอ่อนล้าจากความเจ็บปวด หมาเหิงทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงยืนยันกับคุณหมออีกครั้ง เขาไม่เป็นอะไรจริงๆหรอ อาการดีขึ้นแล้วค่ะ คุณหมอกล่าว หลังผ่าตัดเสร็จ เขารู้สึกเจ็บปวดมากกว่าตอนนี้เสียอีก แต่เนื่องจากเขาอยู่ในอาการโคม่าอย่างสมบูรณ์ เขาจึงไม่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นใดๆเลย ตอนนี้อย่างน้อยเขาก็รู้สึกเจ็บแล้ว เป็นเรื่องดี เมื่อเห็นว่าหมาเหิงไม่ได้พูดอะไร คุณหมอจึงเสริมว่า จริงๆแล้วผลการบำบัดด้วยฟีโรโมนที่ผ่อนคลายนี้เห็นได้ชัดเจนมาก หากเขาฟื้นขึ้นมาภายในสามวัน ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะฟื้นตัวและเคลื่อนไหวได้เองในอนาคต ดังนั้นเราต้องอดทนและอย่ายอมแพ้